สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะเราจะนำเจ้า iPad Gen เก้า มาทำการทดสอบระบบกันสั่นของเขาครับ ซึ่งตรงนี้ครับเขาบอกว่าเป็นระบบป้องกันภาพวิดีโอสั่นไหวในคุณภาพระดับภาพยนตร์เชียวนะครับ ฟังชื่อโอ้โหเฮ้ยภาพยนตร์เชียวเหรอวะเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเจ้า iPad Gen เก้า ตัวนี้ทำได้ขนาดนั้นเหรอครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะเบื้องต้นเรามาคุยกันว่ากล้องหลังของเขานะให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แปด ล้านพิกเซลฮะที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับสำหรับเจ้าตัวนี้ฮะเราจะมาทำการทดสอบการถ่ายวิดีโอด้วยว่าเฮ้ยมันสามารถใช้แทน iPhone ได้หรือเปล่า โดยที่เราจะเปรียบเทียบภาพเปรียบเทียบนะภาพวิดีโอครับจากมือถือ iPhone สิบสอง Pro Max ตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับผมให้เห็นภาพเปรียบเทียบพร้อมกันว่าถ้าเรายืนถือธรรมดาด้วย iPad Gen เก้า เนี่ยกับ iPhone สิบสอง Pro Max อ่ะเอาจริงๆนะมันเทียบกันไม่ได้หรอกแต่ว่าเราอยากให้เห็นนะครับความแตกต่างว่ามันทำได้แค่ไหนครับในส่วนของ iPad Gen เก้า บางคนบอกเฮ้ยซื้อ iPad Gen เก้า ตัวเดียวมาถ่ายคลิปวิดีโอได้ไหมอ่ะมาดูกันครับ เราจะถ่ายวิดีโอโดยใช้ frame rate ที่ สามสิบ ครับผมถ่ายที่ Full เอช ดี และจะถือด้วยมือเปล่า สอง มือ มาลองดูกันว่าเป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปที่รั้วหน้าบ้านครับ ใช้ สอง มือถือธรรมดาเลยนะครับทำไมต้องถ่ายไปที่รั้วหน้าบ้าน เนื่องจากว่ามันมีเส้นแบบนี้ไง หากว่ามันมีการสั่นไหว มันจะเห็นได้ชัดนะครับ เราลองมาดูภาพกันครับผม นี่ฮะ ถ่ายปั๊บนะฮะ เราจะถือด้วย สอง มือ เราพบว่าครับขณะที่เราถืออยู่เนี่ยมันมีความสั่นไหวเกิดขึ้นให้เห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่มันจะสามารถลดความสั่นไหวไปได้เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาครับ เราลองมาดูว่าหลังจากถ่ายเสร็จปั๊บเนี่ยเจ้าตัวซอฟต์แวร์ที่มีอยู่เนี่ยมันจะช่วยลดการสั่นไหวของภาพที่ปรากฏต่อหน้าเราเนี่ยได้มากน้อยสักแค่ไหนกันครับ และตอนนี้เราจะใช้ iPhone สิบสอง Pro Max ครับผมในการถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูครับ เดี๋ยวเราแยกให้ดูแล้วจากนั้นก็ไปทำการเปรียบเทียบให้ดูถึงระบบการสั่นของเขาครับเรายังคงถ่ายไปที่เดิมโดยใช้ สอง มือของเราประคองไว้ครับ การมองภาพที่ iPhone สิบสอง Pro Max ตัวนี้ครับก็ยังมองเห็นการสั่นไหวไปได้ แต่จากประสบการณ์โดยตรงของผมก็คือ แม้ว่าจะเห็นความสั่นไหวในบริเวณจอครับ แต่เวลาภาพที่ทำออกมาเสร็จแล้วที่เราเข้าไปดูในคลังรูปภาพครับ จะมีความสั่นไหวที่น้อยมากๆครับ เดี๋ยวเราลองไปดูและเปรียบเทียบกันดูครับ ระหว่าง iPad Gen เก้า กับ iPhone สิบสอง Pro Max ครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่กำลังพยายามหาคำตอบว่าใช้ iPad ในการถ่ายคลิปวิดีโอโอเคไหม ก็น่าจะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วการถ่ายคลิปวิดีโอไม่ว่าจะโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูป หรือ iPad ก็ตามถ้ามีขาตั้งได้ ก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยครับผมคุณผู้ชมฮะแนะนำให้มีขาตั้งกันทุกๆคน และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ